วัยรุ่น RoV มาศึกษาไอเทมสายแทงค์ HOK กันเถอะ จะได้ยืนแข็งโป๊ก ไอเทมสายแทงค์แน่นอนว่ามีบางชิ้นที่ดีกว่าใน RoV มาดูกันชิ้นแรกครับผม Shield of the Lord Ominous Gaia Standard Guardian of the Eternal Night Mantle of La Red Lotus Cap Toy Succubus Cloak Blade of Eternity Sage Sanctuary Force Cape Force Scar Gift Amulet of Longevity Overlord Handmail Lock Shield But Red Mail of Pain Spiked Mail Odin Will Cuirass of Bravery Force Eye Blast เมื่อกดใช้สามารถ stun ศัตรูได้ 0.5 วินาที คือการ stun นั่นเองนะครับ เกราะแข็งและลดความเร็วเคลื่อนที่ 50%เหมาะกับมาร์เคอร์โปโลเป็นอย่างยิ่ง และไอเทมชิ้นนี้ยังสามารถอัปเกรดได้ตอน 20 นาทีอีกด้วย Eye of the Phoenix ทุกๆ 10%ของพลังชีวิตสูงสุดที่หายไป ผลการรักษาจะสามารถรักษาเพิ่มขึ้นได้ 6%ตัวละครที่ใช้ได้ดี ดูได้หลักเลย Glacial Breaker เมื่อสูญเสียพลังชีวิต 10%ในการโจมตีมันจะปล่อยระเบิดน้ำแข็งออกไปเป็นพลังเวทแล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดหัวใจคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นไอเทมอะไรแล้วเจอกัน